Chicco Bottle Warmer and Steriliser เครื่องอุ่นนมและอาหารเด็กพร้อมนึ่งฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาที ทำความร้อนในการอุ่นภายใน สาม นาที เริ่มต้นใช้งานโดยสัมผัสที่หน้าจอ ตั้งโปรแกรมในการอุ่นสำหรับนมผง สำหรับนมแม่ สำหรับอาหาร ช่วยคงคุณค่าสารอาหารในน้ำนมแม่ เลือกขนาดของขวดนม เลือกอุณหภูมิ อุณหภูมิห้อง อุณหภูมิตู้เย็น อุณหภูมิแช่แข็ง รักษาอุณหภูมิได้นาน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ทั้งขวดนมขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มาพร้อมตะกร้ารองภาชนะสำหรับใส่อาหารและนม เตือนให้ขจัดคราบตะกัน เมื่ออุ่นเสร็จจะมีเสียงเตือน Chicco Bottle Warmer and Steriliser